สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป Random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป Random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนนะ โอ้โห topic ก็แบบว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เข้ามาแล้วนะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มนต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ ก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลยนะคะ ช่วงเวลาที่มนอัดคลิปอยู่นี่คือแบบสิ้นปีนะ วันที่ 31 นะคะ เดี๋ยวก็จะเพื่อนๆก็จะได้ดูคลิปกันในวันนี้เนี่ยแหละ โอเค มาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะคะ มนขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึงนะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ทุกคนก็ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ อุ๊ย พอมาเปิดแบบว่าเซตหลังเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวของความรักขึ้นมาปรากฏอยู่นะ พลังงานตอนนี้นะคะ คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นเนาะ ชีวิตชาวธาตุน้ำดูมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงเวลานี้เหมือนกันเนาะ มีจังหวะชีวิต มีเรื่องราวของโอกาสทางความรักนะคะ ที่จะเข้ามาทักเข้ามาทายนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่มันแบบที่ดีอะ เราว่าบางคนมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย แล้วก็มีการไปต่อใน step ที่เรารู้สึกว่าเดินไปข้างหน้าในทิศทางนี้มันน่าจะเป็น way ที่โอเคนะ มีการเริ่มต้น มีการแบบรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยการที่จะได้รับการเติมเต็มอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าคุณกำลังพิจารณากำลังวิเคราะห์กับโอกาสอะไรต่างๆในชีวิตอยู่ด้วยนะคะ มีพลังงานของคนที่คุณน่าจะได้มีโอกาสทางความรักเกิดขึ้น มี passion มีความรู้สึกที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะ แล้วก็ทิศทางแนวทางที่เป็น พลังงานของความชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างนะคะ รวมถึง จังหวะช่วงเวลา โมเมนต์ โอกาสการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมนว่าคุณพยายามจะ move on จากอะไรบางอย่างไปข้างหน้าเนาะ คือทำให้ชีวิตมันเดินหน้าต่อ ไปข้างหน้าต่อได้อะค่ะ แล้วก็มีโอกาสทางความรักที่แบบ กำลังจะปรากฏขึ้นนะคะ บางคนมี choice มีตัวเลือก มี passion ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นพลังงานของโอกาส เป็นพลังงานของรูปแบบที่ มันมองว่ามีการมอง มีการส่อง วิเคราะห์อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนอยู่ในจุดที่คุณปรับให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น อยู่ในจุดที่คุณอยากจะ move on ไปจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ให้มันแบบ success สำเร็จ เป็นไปตามเป้าหมาย เป็นไปตามที่ตั้งใจนะคะ โอกาสที่แบบจะปรากฏขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ มนมองว่ามันมี passion แล้วก็มีพลังงานดีๆนะคะ มีรูปแบบนะคะ มีแบบ อะไรที่เป็น โอกาสอะ โอกาสที่คุณจะเปิดใจด้วยอะ มองว่าบางคนอาจจะมีพลังงาน คนเก่าๆวนเวียนเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ แบบว่า วกเวียนเวียนวน ก็ลองดูสถานการณ์ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ภาพรวมเนี่ยมนมองว่า น่าจะได้มีพลังงานที่เป็นแบบ ได้นึกถึงสถานการณ์หรือได้นึกถึงอะไรเก่าๆขึ้นมาในช่วงเวลานี้ด้วย คือว่ามันมีพลังงานแบบ คุณอาจจะได้ไปสถานที่เดิมๆ สถานที่ที่คุณเคยคุ้นเคยหรือรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือเป็นสเต็ปของจังหวะการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ มันเป็นจังหวะเป็นช่วงเวลานะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกนะจ๊ะ สองไม้เท้า สามไม้เท้า The Sun Hierophant อัศวินถือถ้วย แล้วมีอะไรอีก Queen of Swords สองดาบ The Tower King of Swords มีทั้ง Queen แล้วก็ King of Swords เลยนะ น่าจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้นไหมคะในช่วงนี้ เป้าหมายการจัดการ การบริหารชีวิต เป้าหมายแนวทาง การแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ว่าคุณจะจัดการให้มันชัดขึ้น จัดการให้มันชัดในทุกแง่มุมเลย เป็น ทางเลือกตัวเลือกแนวทางโอกาสทางความรักนะคะ แล้วก็ มองว่ามันจะมีความชัดขึ้นชัดขึ้นน่ะ เป็นจังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นะคะ แล้วก็ มีแง่มุมของการแบบ โฟกัสในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่มันโอเค ในสิ่งที่มัน จำเป็นเท่านั้นเลย ไม่ได้ไปโฟกัสกับอะไรที่มันแบบ ไม่สำคัญอะประมาณนี้นะ ในสถานการณ์ที่ ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่คือพลังงานเนี่ยมนมองว่าเดี๋ยวน่าจะได้มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ มีการปล่อยวางกับ บางเรื่องบางสถานการณ์ แล้วก็ มีแบบความรู้สึกการ support จิตใจ หรือคุณอาจจะได้มี moment นะคะ มีช่วงเวลาที่เป็นแบบ romantic time ช่วงเวลา sweet time เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ได้ มีพลังงานแบบ passion การวางแผนนะคะ แล้วก็ step ที่แบบจะมุ่งไป การเริ่มต้น การปล่อยวางนะคะ passion ความรู้สึกที่ จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทีนี้มนมองว่าเดี๋ยวน่าจะได้มี way ของการแบบ ไปต่อ กับเป้าหมายที่คุณเซตเอาไว้นะคะ แล้วก็คนที่ เขาจะมีโอกาสได้ไปต่อคุณนะมนว่าก็ต้องเป็นอะไรที่เข้าใจเป้าหมาย ในการเดินหน้า ในการใช้ชีวิตไปในแนวทางเดียวกันเหมือนๆกันด้วย พลังงานของการแบบ คิดพิจารณาตัดสินใจนะคะ ประมาณนี้เลย รูปแบบโอกาสนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นเนาะ แล้วก็มีทิศทางของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางอย่างที่ เกิดขึ้นเนาะ เป็นจังหวะ เป็นโมเมนต์ เป็นช่วงเวลาที่ น่าสนใจแหละ ที่มันจะเป็นการแบบชัดและชัดเจนกับเป้าหมาย ตั้งเป้าตั้งประเด็นไว้ประมาณนี้ แล้วก็มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นจริงๆ ทีนี้ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ มันก็มองว่า มี step มี way ของการที่แบบ อย่างสามไม้เท้าเนี่ยมนมองว่าน่าจะเป็นแนวทางของการ วางแผนขั้นตอนต่างๆ passion แล้วก็มุมมองทัศนคติของคนที่เข้ามาคิดว่าสำคัญมากในการที่แบบ จะเป็นจุดก่อเกิดให้ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีที่จริงใจนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าพลังงานทิศทางนะคะ จะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ขอดูหน่อยนะว่าคนที่เขาจะเข้ามาขอชาวธาตุน้ำเป็นแฟนนะคะ เขาจะเป็นใครกันเอ่ย มีพลังงาน Temperance นะคะ 8 ถ้วย 2 ดาบ 2 ถ้วย 6 ไม้เท้า 6 เหรียญ อัศวินถือถ้วย 1 ถ้วย ว้าว King of Cup ถ้วยมาเยอะเหมือนกันนะ The Sun นะคะ มีความสดใสอะ บางคนเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะ มีพลังงาน The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ มีความสดใส มีพลังงานบวก มีความร่าเริงนะคะ เป็นพลังงานที่ทำให้คุณน่าจะรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมานะ ว่าคนคนนี้เป็นคนร่าเริง มีชีวิตชีวา มีพลังงานดีๆ ในแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองนะคะ มีเสน่ห์มากๆ ดูดีเลย แล้วก็บางคนเหมือนว่าเขาถูกใจคุณ เป็นโอกาสที่ลิงก์กันกับคุณ น่าจะมีอะไรที่ชื่นชอบเหมือนๆกันนะคะ ความชอบไลฟ์สไตล์ มันมีความ matching มีความถูกใจกันนะ 2 ถ้วยขึ้นมา แล้วก็มี passion การไปต่อเนี่ยนะคะ พลังงาน 6 ไม้เท้า มันรู้สึกว่ามีรูปแบบของการที่แบบพร้อมจะเดินหน้า พร้อมจะไปต่อใน way ที่มันโอเคใน way ที่มันใช่ ใน way ที่มันรู้สึกว่าไปในทิศทางนี้แล้วมันจะ success สำเร็จในแบบที่ตั้งใจนะคะ มีพลังงานโอกาส มีพลังงานความรัก มีพลังงานความรู้สึกที่ดีต่อใจ ประมาณนี้ มีการเรียนรู้ มีการ learning นะคะ กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น การเดินหันหลังออกจากบางความสัมพันธ์ไปนะคะ มีจังหวะของการปรับเปลี่ยน มีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงเนาะที่เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ปรับเปลี่ยน ซึ่งมองว่าคนคนนี้เนาะ เขาเหมือนคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักในการเรียนรู้นะคะ เหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ย ถ้ามีโอกาสในการได้เปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ค่อยๆใช้เวลาในการพัฒนานะคะ แล้วก็คนคนนี้นะมนว่าถ้าคุณดูบุคลิกลักษณะภายนอกเขาอาจจะดูแบบมีความแบบมีลูกเล่น มีความแพรวๆ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย คนคนนี้ค่อนข้างแบบ อัธยาศัยดีจัง friendly จัง อาจจะแบบมีโอกาส มี choice มีตัวเลือกในชีวิตเยอะหรือเปล่า จริงๆมนก็ว่าเขาก็น่าจะมี choice มี option นะคะ แต่ว่าการที่ เขาจะเข้ามาเนี่ยมนว่าคุณก็คือพลังงานบวกของเขานั่นแหละ เป็นพลังงานดีๆที่ทำให้เขาอยากจะดึงดูดคุณเข้ามาในชีวิตอะนะ ทีนี้มองว่ามีคนที่จะได้เจอคนที่ตรงใจตรง type ตรงสเปค สำหรับชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะมนว่า เขาน่าจะโดนใจคุณนะ มีพลังงานหนึ่งถ้วยขึ้นมาตรงสเปคตรงใจคุณอะ เป็นทิศทางเป็นพลังงานที่แบบ เนี่ยแหละจังหวะแบบมันใช่แล้ว คนที่แบบรู้สึกเอ้ยทำไมตรงสเปคจังเลย มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเพราะว่าคนคนนี้เขามีทางเลือกมีตัวเลือกแหละอย่างที่บอกนะคะ แต่เหมือนว่าเขาก็เลือกคุณนะ ลักษณะเป็นสายแบบประนีประนอมอะแบบว่าถ้ามีปัญหาหรือว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นในลักษณะของการมองถึงใจเขาใจเราเข้าใจในมุมมองของคนอื่นนะคะ ไม่ได้แบบมองแค่มุมเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเนาะ เป็นจังหวะการเริ่มต้น เป็นทิศทาง เป็นพลังงานที่ดีที่จะปรากฏขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ มาต่อกัน ทีเนี้ยมนคิดว่ามันจะมี passion เนาะ มีมุมมองที่รู้สึกว่ามีโอกาสในเรื่องราวของ ความรักอะมนว่าคนคนนี้เขาตั้งใจนะคะ มนว่าเขาเดินออกมาจากสถานการณ์บางอย่างที่มันดู toxic นะสำหรับคนนี้นะ แล้วเขาก็ planning อยากจะมาหาคนที่ใช่จริงๆนะมนคิดว่า เขาก็มองหาคนที่ตรงใจตรง type ตรงสเปคแล้วมนว่าคุณน่าจะเป็นคนนั้นน่ะในแบบที่เขาคิดเอาไว้อะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่า คนคนนี้เนาะเขาจะ how to นะคะในการที่จะเข้ามา take action นะคะกับ ชาวธาตุไฟกับชาวธาตุน้ำนะคะอย่างไรบ้างเนาะ เขาจะมีทิศทางแนวทางจะนำพาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะไปในทิศทางตรงไหนนะเดี๋ยวเราไป รับชมกันเลย ทิศทางแนวทางในการที่เขาจะ take action นะคะมาถึงตัวคุณนะเรามาดูซิ พลังงาน10ไม้เท้านะคนที่เขาจะเข้ามาขอคุณเป็นแฟนเนี่ยนะ Queen of Swords The Devil King of Swords นะคะ3ถ้วย Hierophant Justice แล้วก็5ไม้เท้าค่ะ ซึ่งลักษณะพลังงานมันมีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของเป้าหมาย เรื่องของโอกาส เรื่องของจังหวะนะคะ รูปแบบ เนาะ ที่เราว่าอาจจะเริ่มต้นจากการเข้ามาเป็นเพื่อน มาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณแบบนี้ก็ได้นะ ทำให้คุณรู้สึกว่าวางใจ หรือแบบค่อยๆแทรกซึมมาอยู่ในชีวิตของคุณน่ะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาจากการมีตัวช่วยเป็นเพื่อนของคุณ หรือคนที่คุณกับเขารู้จักร่วมกันก็ได้นะคะ มันจะมีการ เหมือนอยู่ในชีวิตของกันและกันน่ะ keep connection กันไว้ มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะ แล้ว King และ Queen ขึ้นมาอีกแล้วอะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ตอบโจทย์คุณเหมือนกันนะ เขาจะทำให้อะไรมันดูชัดเจนขึ้นนะคะ พอเขามั่นใจแล้วเนี่ย มนว่าเขาเดินหน้าลุยกับเป้าหมายแน่นอนนะ คุณเองก็จะไม่ต้องสงสัยไปว่าคนคนนี้เข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรยังไงนะ เขาจะใส่ความพยายามนี่ ไพ่ขึ้น10ไม้เท้าเนาะ ใส่ passion ความพยายามมากๆเลย ทุ่มเทนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็มองว่าเขาดูมีความมั่นใจเนาะ มีความเป็นตัวตน เขาก็แสดงออกมาแบบนั้นแหละค่ะ ไม่ได้แบบว่ากักความรู้สึกขนาดนั้นเลย คือหมายความว่าไม่ได้ แบบไม่เป็นตัวเองในการที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ เหมือนว่าเขาก็เป็นตัวเองอย่างเต็มที่นั่นแหละ ฉะนั้นบางทีอะคิดว่าในการดำเนินไปในความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะมีในเรื่องราวของความ conflict ความขัดแย้งกันบ้าง หรือแบบไม่ลงรอย มันมีปัญหาที่ต้องมาถก ต้องมาเคลียร์กันเป็นประเด็นประเด็นไปนะคะ เพราะมุมมองความคิดทัศนคติอะไรก็อาจจะไม่ได้แบบลงล็อกกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าในการบริหารจัดการปัญหาต่างๆ ถ้าเกิดการเรียนรู้กันเนี่ย มนว่าจะใช้เหตุและผลเป็นหลักเลย พลังงาน Justice ขึ้นมาอย่างน้อยคุณเองจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แฟร์นะ การให้การรับหรือสิ่งต่างๆ มันคุยกันด้วยเหตุและผลได้ ไม่ใช่แบบว่า ฝ่ายหนึ่งก็รับอยู่ฝ่ายเดียว ฝ่ายหนึ่งก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้น นี่เป็นทิศทาง เป็น passion เป็นการที่แบบจะสำเร็จ success ในแบบที่ตั้งใจนะคะ เป้าหมายที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันมีแรงดึงดูดต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันว่า นะคะ ในสถานการณ์ต่อจากนี้เนาะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรอีกคะ มาดูสิ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้เคลียร์ปัญหาเนาะ เสียดายเสียใจอะไร กลัวความผิดพลาด กลัวแบบเสียดายการตัดสินใจ มีบางอย่างที่รู้สึกแบบ ไม่กล้าจะตัดสินใจอะ คือเรารู้สึกว่าคุณก็แชร์เรื่องราวต่างๆกับเขามากขึ้น ก็เห็นว่า ในความสัมพันธ์นี้มันยังมีความพยายามที่แบบจะไปกันต่อ มีความพยายามที่จะ rebirth ความสัมพันธ์เนาะ ฟื้นฟูความรู้สึก แล้วก็โอกาสนะคะ ทางความรักที่จะเกิดขึ้น มีพลังงานของการแบบเติมเต็มความรู้สึกเนาะ ประมาณนี้ เติมเต็มให้เป็นไปในทิศทางใน way ที่ต้องการอะแล้วก็เป็นไปในรูปแบบของพลังงานที่เป็น10เหรียญมนว่า happy แล้วก็มีความรู้สึกที่มันเต็มอิ่มอะประมาณนี้นะคะ คือตอบโจทย์กันมากยิ่งขึ้น มันมีอะไรที่ถูกใจโดนใจคุยกันได้ แล้วก็มีสิ่งที่ต้องเคลียร์ให้มันจบไปประเด็นอะไรต่างๆนะคะ เราขอดูหน่อยว่านะคะไพ่อยากให้คำแนะนำอะไร ไพ่อยากที่จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างเอ่ย King of Coins นะคะ Page of Swords มีพลังงาน The World นะคะ 8ไม้เท้า Three of Wands แล้วก็มี Hierophant อ่ะทิศทางพลังงานที่ขึ้นมานะคะมนว่าอยู่ในจุดของความชัดเจน การวางมีเป้าหมายอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้น การมอง การส่องนะคะ แล้วก็การ success การสำเร็จในรูปแบบที่ตั้งใจเนาะ พลังงาน passion ความรู้สึกการส่งข้อความ หรือเป็นอะไรที่รอคอยอะ คือมนคิดว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีหรือการสื่อสารมาในเร็วๆนี้ละค่ะสำหรับคนคนนี้ด้วย แล้วก็มันจะมีอะไรที่ตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตของคุณนะ ฉะนั้นตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะของการรอคอยนิดนึง แล้วก็การปล่อยวางกับสิ่งต่างๆ และเชื่อมั่นในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็อยากให้คุณแบบพยายามไปตามเป้าหมายของตัวเองเลยในเวลานี้นะคะ ใช้ความคิดวิเคราะห์พิจารณากับสิ่งต่างๆ วางแผนให้ก่อเกิดสิ่งดีๆที่เป็นตัวคุณนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูลัคนาราศีกันนะจ๊ะ ว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวมีนนะคะธาตุน้ำเหมือนกันเหรอ ธนู กันนะคะ กันซ้ำอ่ะ แล้วก็กรกฎนะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ